วันนั้นมีฝรั่งมาทำเขียนลายมือ
ครับ
มาจากอเมริกาเลยเขามาเขียนลายมือเขาบอกว่ามีคนให้มา
อืม อืม
เขียนเส้นวาสนาฝรั่งอยู่ที่ปทุมธานีมาอยู่อเมริกาเขามาเขียน
อืม อืม อืม
ผมก็ถามว่า เขาก็บอกว่าเขาบอกว่า คนไทยอะโง่เขาบอก
อืม
คือคนไทยโง่คนไทยนี่โง่อันดับหนึ่งของโลกบอก
อืม อืม
เอ้าทำไมโง่ล่ะคุณพี่คิดดูที่ คนไทยอ่ะเอาอะไรไปแขวนที่คออ่ะเขาบอก
อืม อือ ๆ
ราคาสามสิบสี่สิบล้านไปซื้อมาแขวนสมเด็จอ่ะ
อือ ๆ
เขาบอกว่าคนไทยมันโง่
อืม
แล้วผมก็ถามกันไอโยมมาทำอะไรเนี่ย
อืม
มาเขาบอกว่าดีเขียนลายมือแล้วจะได้งานได้การเขาก็บอกอย่างเงี้ยมัน
อืม อืม
โยมใช่คนไทยโง่แต่โยมงมงมงายฝรั่ง
อืม
ไอ้เฟ้นไอ้เฟ้นอะไรเฟ้นงมงายมากแต่เขาชอบแต่เขาพูดจะคือมีคนบอกกันแต่เขาไม่ได้บอกว่าเราเราเป็นอย่างนี้แต่เขาว่าเป็นคนที่ชอบเขาบอกเขาชอบไสยศาสตร์แล้วเขาเจอผมเขากราบเขาไหว้เขาขอบูชาแขวนพระเป็นโอ้โห
อืม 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 อืม
อันนี้ฝรั่ง
ฝรั่ง
แต่ฝรั่งกลุ่มเพื่อนๆคือฝรั่งอะทั่วโลกเขารู้แล้วคนไทยบอกคนไทยเรางมงายโง่
อืม
แต่คนไทยเรามีความเชื่อถือ
อืม
และมีความศรัทธาพุทธคุณใช่ไหมอาจารย์
อืมพุทธคุณ ใช่
เออ
อืม
คือใครใครจะว่ายังไงไม่เป็นไรนะเขาบอกว่า
อืม
มันต้องเชื่อใจในความสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะช่วยเรามีพุทธคุณนะอาจารย์นะ
ใช่
ใช่ไหมไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่ามนต์ของพระพุทธเจ้า
อา อืม
พระเสกอะไรเสกเขาก็สวดมนต์โอ้
เนี่ย ครับ